สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านจ้าพี่น้อง มาพ้อกับทิพย์อีกแล้วจ้ากับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องกินข้าวจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมีตำบักถั่ว ตำบักถั่วแบบว่ารสเด็ดเด้อมื้อนี้ใส่ต่อนพร้อมพี่น้อง แล้วก็เนื้อแดดเดียวนะคะ เนื้อแดดเดียวพี่โกจ้า แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกทอด
ทอด ขาดบ่ได้
<laughs> ขาดบ่ได้ อันไข่ต้มกับแจ่วนี่แหละพี่น้อง
เอ้า ไข่ต้มหรือต้มไข่
ต้มไข่ ต้มไข่ เว้ย
ต้มไข่
มา มา มาจ้ะ ช้อนเจ้า มาเด้อจ้ะ มากินนำทิพย์จ้ะ ทางไกล ทางไกล พี่ๆ ที่ต่างประเทศก็มาเด้อจ้ะ ข้าวคนละติ๊บเด้พี่น้อง มื้อนี้มันสิยากกันเด้
คือติดมือ คือยังบ่ได้ไปเล่นดิน
ลืมลูบหัวก่อนคุยเนาะ คุยข้าวเหนียว
จับมันมาปั่น ใส่ดูนี่
มันหอมปลาแดกไหม ปลาแดกต้มน้ำใส่แล้ว แล้วก็มาเอาต่อนใส่พี่น้อง เลยหอม ลูกข่อยก็ได้ เอาเนาะ
บ่ได้โกหก
แซ่บอีหลีจ้ะ คุยแจ่วก่อน
เดี๋ยวลูกบ่ทำงาน ก็ลองเบิ่งตั๊ว ซี้นแห้งกับตำบักถั่ว
แซ่บคักอีหลีจ้ะ
ก็ตายคืนพู้นแหล้ว คำแรก ซี้นแห้ง คุยตำบักถั่ว คำที่สองก็แบบ ต้มไข่ ต้มไข่หรือไข่ต้มก็
ไข่ต้ม สายเขา
คัน แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> สายเขา พอใส่แล้วล่ะ
ฮอดนี่ล่ะ
ปลาแดกหน่อยจ้ะ เชะไม่เห่า ครับ มีพี่น้องมาถามว่า อ้ายเดอะฟัน อ้ายมากอายุเท่าใดล่ะจ้า เศร้าเท่าใด
25
25 ปี
อืม
25 ปีใหญ่ซ้ำนี้มีไป
เอ็มอันนะ
25 ปีแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่ได้เบิ่งคลิปเฮาอั่นซุ่มก่อนๆหน้านี้จ้ะก็บ่เป็นหยังจ้ะถามได้คือเก่าจ้ะพี่น้อง แซ่บ
25 ปี หนี้สินเพียบ
อายุน้อยร้อยล้านบ่แม่นมีเด้
มีอะเนาะ
จริงๆ
มีหนี้ บ่มีหนี้มันสิได้หยังพี่น้องซุมื้อนี้
ก็แม่นอยู่ บ่กล้าเป็นหนี้ ก็บ่มีหยัง ถ้าบ่เป็นหนี้เงินที่มีก็ใช้หมด
เบิดแล้ว
แซ่บจ้ะ อ๋อก็อยากจ้ะ
หิวข้าว
ข้าวเสียบอยู่พี่น้อง สิเพราะอยากสีกปลาแดกด้วยจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง แม่นแท้แห้งอัน บีบบักนาวใส่กับบักพริกผงเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ
กินบ่เป็นนำ
แซ่บจ้ะนัวๆ
แต่น้อยแม่เฮ็ดป่นมา บ่มีแนวอื่นนี่ โอ๊ย บ่กินฮอดข้าว ขัดพาข้าว มันกินบ่เป็นเดะ บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าซุมื้อถามหาแต่ป่น <laughs> แต่น้อยเนาะ พอมันห่างมาโดนบ่ได้กินโดนมันก็คิดอยากอยู่ แต่กี้สามมื้อป่นสามมื้อป่นแหล้ว
แซ่บแนวแซ่บ
<laughs>
เนาะขาดบ่ได้จ้ะเนาะบ้านเฮา
ข้อยได้ไปทอดแต่ไข่กับต้มไข่นั่นล่ะ
ต้องพ่อแม่เพิ่นมักไข่เนาะ
เพราะว่า อั่น เป็นป่นแม่นบ่ มันก็ต้องมีหยังก่อนที่จะเป็นป่น
อืม
ให้ป่นน่ะเป็นแจ่ว ในความรู้สึกนะ คันมื้อใดปิ้งไก่ของตลาด รถพุ่มพวง
อืม
โอ๊ย คักเลย กินกับหยังก็ได้ ป่นก็มาเลย คันมีปิ้งไก่อะ
อืม
ผักจั่งซี้พ่อก็คุมให้กิน แต่บ่กิน
แต่น้อยก็บ่มักกินผักดอกพี่น้อง ตั้งแต่น้อยได้ฮอด20กว่าปีก็ยังบ่กินอยู่ก็กินอยู่แต่กินน้อยนำบ่มักเนาะ
อืม
หั้นก็มากินวัง ได้วัง
40
บ่
บ่แม่นบ่
อืม40หยังสิงามปานนี้เนาะ
แม่นบ่
อืม กินว่างมันจักปีเหรอ 4-5 ปีขึ้นหลังนี่แหละพี่น้อง
เป็นหยังคือกิน
กินตำบักหุ่งนี่แหละ หลังๆมาตะกี้ก็กินอยู่ตำบักหุ่งแต่ว่ากินกับข้าวปุ้นอย่างเดียว บัดทีนี้กินกับผักเอามันบ่แซ่บ
แสดงว่าข้อยบ่ทันฮอดยามกินซื่อๆดอกมั้งอีกจักหน่อยพู้น
ของหวานคือกันนะพี่น้อง เฒ่ามามักกินเนาะ ทันได้เฒ่าเด้อ
บ่ มักกินแล้วบ่
บ่ทันได้มัก <laughs> ทันมักอยู่แล้วแล้วเขาสิว่าเฒ่าเนาะ
อืม
มื้อนี้ไคแหน่คือส่งมาเอาแท้ข้างนอกแม่นบ่
อืม ครึ้ม อากาศดีแต่เช้ามื้อนี้
ปกตินั่งกินข้างในเปิดแอร์ก็ยังเหงื่อแตกเหงื่อแตก อืม อืม
อ้อมันสิพออยู่ล่ะบ่ <coughs> ซดเอาดอกสิอิ่มล่ะ อืม โปรตีนล้วนๆ อิหยัง
สี่มื้อแล้ว เยอะ
ฝีมือหยัง
กินไข่เรียงกันมาสี่มื้อแล้วบ่ไข่ต้มก็ไข่ทอด
เอ้า มันสิเลี่ยง มื้อนั้นก็ไข่ต้ม มื้อต่อมาก็ต้มไข่
อันเดียวกันล่ะ
บ่
เจ๊ เลี้ยงลูกก็เห่าพี่น้อง เห่ารถพุ่มพวง เห็นบ่
อืม รางน้ำรองน้ำฝน เบิดแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มเร็วแท้แพ้แล้วบ่
เว้ยมันสิเร็ว เข้าเครื่องติบพี่น้อง <laughs>
อืม
เครื่องจักรมันใหญ่ใส่เอาใส่เอา อะไรคะ
อิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องเฮาเมือบัด กินแล้วเราสิพากันไปข้างนอกจ้ะพี่น้อง
เอาล่ะ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จั่งเห็นกวางมายามมั่ง ตื่นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง เกี่ยวหยังกันวะ
<laughs> หน้าตายบ่พี่น้อง
ผญาผญา
คือหัว คือโบราณสมัยตะกี้นี่แหละ ได้หัวนำ ได้หัวนำย้อนอีหลีพี่น้อง ไปลาพี่ลาน้องเฮาบัดนี้ โอเคค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ทิพย์นำเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สวัสดีค่ะ